ตูกำลังปิด Going up. ลิฟต์กำลังขึ้น Door opening. ประตูกำลังเปิด
เอามาแล้วเหรอ
สมมติว่าหมาเห่าอาจจะมีโจร
ใช่
เออ
ก็ได้ แต่เราก็เปิดไมค์บอกหมาได้
มันจับเสียงด้วยเหรอ
ใช่
หมายถึงว่าแบบถ้าแบบมันได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันจะ
อ๋อเสียงไม่ได้จับจะจับเคลื่อนไหว
อ๋อแต่แบบเปิดฟังเสียงได้
แต่ฟังเสียงได้แล้วก็พูดกับคนที่บ้านได้
ในที่บ้านมี
กูอยากคุยด้วยตอนนี้เลยได้ปะ
จะคุยทำไมอ่ะ
บอกว่าสวัสดีครับ
ไม่ถูก
ฮัตตะ Security
เนี่ยก็แบบเนี้ย แล้วก็ กดตรงนี้แล้วก็ดูว่ามัน record ตอนไหนก็จะ record ตอนเราออกจากบ้านกี่โมงอันนี้คือเคลื่อนไหวทั้งหมดสีส้ม
ไหนไหน มึงออกจากบ้านตอนไหนมึงออกจากบ้าน
เอ้ย
มันตอนตี
ไหนดูดิ
5กว่าๆประมาณตี 10
เฮ้ย
ไปเล่นโกโกวากันดีกว่าโกโกวา
เออเออ Squirt Game
สควิดสควิด
อ๋ออ๋อเธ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 อ เล่นโชว์ดิเฮ้ย
ออกมาแล้วเหรอ
หัว
มอจิก็อยู่ไปเรื่อยอยู่เนี่ยถ้าไม่ติดมหาลัยก็อยู่นี่ต่อ
อะไร
สตรีมทำงาน
ถามเว้ย
เรียน รีวิววันออฟยูคาเม
ซดลงคอรอครอบครองเสา
ต่อนาทีนะคะแต่ละคนได้เท่าไหร่เนาะ คือมันจอดตั้งแต่ชั้น
นี่มันไม่มีน้ำจิ้มเหรอ บาส บาส
กูคิดออกละ เป็นเฮียก็จะกินต่อยังไงเอ้า สวัสดีครับใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
ฮะ
จะเข้าไปถามมันว่ามันใช้ยาสีฟันว่าอะไร ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
อะไรนะครับ
ยาสมุนไพร เสือเข้าไป I love you
ไอ้ดูมันวิ่งไปดิคนโลกสวยไอ้
เขินแทนว่ะ กูปิดตา
เฮ้ยหน้าอย่างนี้ได้ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ได้
เออ ไอ้บาสอยู่ข้างล่างไอ้เต้ก็อยู่ข้างล่างอยู่ตรงสี่รั้วนะ หน้าตึกแบดเลย
The battle between
อีกแล้วเหรอครับเนี่ย รายการนี้มาแต่เช้าเลยนะ
Lord ทัตตะ
ได้
เอกร้องเพลงกัน
บิน นะครับแปลว่าบิน เพราะฉะนั้นเช่นอะไรเราจะ prendre นะครับ prendre เราจะ prendre นะครับแท็กซี่ voyant
ไม่แสบตาว่ะ
I'm one step.
แบบตรงแบบ ตรงเนี้ยอ๋อกูรู้ละ กูร้องไห้ เว้ย
I'm one step lower than you, but I'm still fucking higher than you.
กูร้องไห้เว้ยแล้วมันแบบน้ำตามันกันอะแล้วมันเกลือ
ไอ้เตอร์
โคตรขัน
ล้างจานอยู่ที่มึงโทรไปกวนตีน ไม่รอมาล้างจานเสร็จมาตามไปได้ไหม
ต้องลงมา
อะไรแล้วกูถ่ายเรา เออไงแบบ จริงๆกูก็ถ่ายคนแกล้งคนเออ คือไม่อยากเจอ
ไม่ใช่ไม่อยากเจอ
อ๋อมึงกลัวจะไปเจอโมเมนต์แบบนั้นนี่ ก็ดี